อายุครบ หกสิบ ปีแล้ว แต่ว่าลูกจ้างไม่ยอมเกษียณ แล้วก็ทำงานต่อไปเลย นายจ้างก็มอบหมายงานให้ทำปกติ จ่ายเงินให้ตามปกติ จึงมีผลเท่ากับขยายอายุเกษียณออกไป lawจริงหรือ lawหลอกครับผม lawจริง
ครับ จริงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฟังหนูแน่ๆเลย ไม่เป็นไรวันนี้พี่ไอป่วย อะไรนะ จริงครับ จริงครับ โอเค คำตอบก็คือ lawจริงนะครับผม เนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยการที่ให้ลูกจ้างเกษียณเนาะ นายจ้างก็ต้องไม่ให้งานไม่ให้เงิน ถึงจะมีผลเท่ากับเลิกจ้าง ทีนี้ถ้าอายุครบ หกสิบ ปีแล้วอ่ะไม่ได้ทำการเกษียณ ก็คือนายจ้างก็ยังให้งานต่อ แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้ตามปกติด้วย เมื่อคุณยังให้งานให้เงินก็มีผลเท่ากับเป็นการจ้างต่อ ฉะนั้นก็เท่ากับว่าขยายการเกษียณอายุออกไป ก็คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ยื่นเกษียณแล้วนะ อันนี้อย่าอย่าเข้าใจผิด คือเราทำงานต่อเนี่ยเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นเกษียณได้ ย้ำว่ายื่นเกษียณห้ามยื่นหนังสือลาออก เพราะว่าลาออกจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย เมื่อเรายื่นหนังสือเกษียณครบ สามสิบ วัน นายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเรา ถ้าไม่จ่ายสามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ